อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยอมรับให้เดินเข้ามาที่แล้ว
เฮีย อืม มึงตัวนี้
ใจ
มึงควายเวแทงปากแม่งไง
อุ้ยเลี้ยงเลี้ยง ดีอุ้ยครับซุปไม่ลงมาในวันที่
อ่า อ่าอ่า โอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ที่ไม่รู้ลงเสมอที่จะพูดได้ตรงกับใจและฉันจะพูดได้ตรงกับโอ้ย
หลายเที่ยหลายเที่ย
ไอ้เหี้ย perfect จะจัดมึงก็ชูดไม่ลง
ไอ้หนุ่ม
คิดไม่ออกสักนิด
รู้ว่าเราทำไมต่อ
เอาเป็นว่าฉันยังโดนประณามไม่ที่จะว่ายังไงก็ตาม
มึงจ่ายตังค์มา อันนี้ละเล่น นี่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 ไปไหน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 รู้ว่าไปไหนเข้าคุก
โอ้โหเหี้ยโดดมาจากเชียงราย
Atayu siem rachowy.
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ให้มา
วายเพียงมึงสองตัว
ปุ๊บ ปั๊บถอยแล้วชูดแม่งเลยแสกหน้ามันโอ้เข้าเฉย
บ๊ายบายนะ
Policzka i zalicz manoka, ty znajesz karcie.
ใจกา
เฮีย แล้วไงต่อวะ
เอาดีเฮ้ย
เฮียนี่ลายใหญ่ด้วย โอเคนะครับ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า มึงใครเนี่ย แหมกวาดพื้นทั้งวันเฮียไม่ช่วยกูทำควยเลย อ่า เออ เอามาหาไอ้นี่
Wać was idu?
ไปเก็บรถครับ
Arosko wariszu.
อ่าฮะเรียบร้อย ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ
โอ้โห
อี พี นี้ ขอบคุณมาก
ชูสามแต้มโหด
ไปละ บุยบุย แล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ย ชิบหายแล้วไง โอ้ย